อ่ะ สวัสดีวัยรุ่น วันนี้ เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกหนึ่งคลิปวันนี้เราจะมาสรุปคันนี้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  คันนี้ คันที่อ่าบอกว่าที่ผมบอกว่ากล่องพัง วันนี้ผมจะสรุปให้ฟังเพราะวันนี้หลังจากซ่อมกันเสร็จเรียบร้อยไปขี่ test แล้วเจออีกหนึ่งปัญหาคือไมล์ความเร็วไม่ขึ้น เมื่อผมตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วเซ็นเซอร์วัดความเร็วก็เสีย แต่คราวนี้ จะมาสรุปให้ฟังว่า ที่มาที่ไป ต้นเหตุต้นตอสาเหตุ มันเป็นไงคือคันนี้รถลูกค้าโทรมาบอกว่าขี่ดีๆมันก็วุบไปคามือแล้วก็เร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ได้เลยคือเดินเบาได้ปล่อยไหลกลับบ้านเบิ้ลปุ๊บวอดวูบดับพอเบิ้ลคันเร่งปุ๊บพอติดสตาร์ทตึ้งบึ้มบึ้มบึ้มเบิ้ลปุ๊บบึ้ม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  ติดสตาร์ทอีกทีนึงติดบึ้มบึ้มบึ้มเบิ้ลพอบิดคันเร่งปุ๊บบึ้ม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 ดับ เป็นอย่างเงี้ยก็เลยโทรให้ผมไปเช็คไปตรวจดูให้ พอผมไป ก็เช็คเรียบร้อยเช็ค อาการยังไม่เช็คโค้ดไม่เช็คอะไรเลยคือไปสตาร์ทดูเบิ้ลดูอาการอาการแรกที่สันนิษฐานคือเซ็นเซอร์ปีกผีเสื้อน่าจะมีปัญหาเพราะว่าสตาร์ทรอบต่ำได้แต่พอบิดคันเร่งแล้วปุ๊บเหมือนเซ็นเซอร์ปีกผีเสื้อมันไม่ทำงานก็คือเวลาที่ปีกผีเสื้อบิดเปิดเนี่ยสัญญาณมันก็จะส่งไปกล่องแต่พอมันไม่ทำงานปุ๊บพอเราบิด ปีกผีเสื้อขึ้นปุ๊บลมเข้าเท่านี้ถ้าเซ็นเซอร์มันอ่านได้ปุ๊บมันก็จะไปสั่งกล่องมันก็จะบอกกล่องแล้วกล่องก็จะมาบอก หัวฉีดว่าควรจ่ายน้ำมันตามปีกผีเสื้อเนี่ยเปิดเยอะก็จ่ายเยอะเปิดน้อยก็จ่ายน้อยเปิดสุดก็จ่ายสุดแต่ทีนี้พอเซ็นเซอร์ไม่ทำงาน ตอนแรกคิดแบบนี้เซ็นเซอร์ไม่ทำงานมันก็เลยปีกเสื้อเปิดสุดแต่น้ำมันไม่จ่ายมันก็ดับแต่พอเช็คไปเช็คมา ไปเช็คก็เลยไปเช็คโค้ดโค้ดมันบอกว่า P ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด P ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด กับ P ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ P ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ก็คือ MAP sensor ก็คือ MAP ตัววัด แรงดันอากาศวัดอุณหภูมิอากาศและแรงดันอากาศ มันไม่ทำงาน ผมก็เลยเช็ค ที่ตัวปีกผีเสื้ออีกทีหนึ่งอ่าโอเคปีกผีเสื้อเวลาบิดปุ๊บมันค่ามันยังกระดิกค่าค่ามันยังกระดิกแสดงว่าตัวมันยังยังพอทำงานอยู่ แต่ไฟไม่มีอันนี้ MAP sensor ค่าไม่กระดิกมันไม่อ่านมันมันไม่กระดิก ก็เลยสันนิษฐานว่า MAP sensor น่าจะมีปัญหา ก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็เลยกลับมาบ้านแล้วก็บอกเขาว่า ยกรถมาพอยกรถกลับมาถึงบ้านก็มานั่งเช็ค เช็คครั้งแรกก็คือไปเช็คก็ยังเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เช็คที่บ้านเขาก็เลย รื้อและเอา MAP sensor พอปีกผีเสื้อเช็คแล้วว่ามันปกติก็เลยเอา MAP sensor คันนี้ที่มันเสียไปใส่คันที่ดี พอไปใส่คันที่ดีอ้าวใช้ไม่ได้ก็โอเคแสดงว่า MAP sensor มันเสียก็เลยทำการเบิก MAP sensor มา อืมอ่ะพอ MAP sensor ใหม่เบิกศูนย์มามันต้องใช้ได้แน่นอนถูกไหมก็เลยมาเสียบ คันที่ดีก่อนเพื่อลองว่าพอคันที่ดีมันรื้อแล้วมันรื้ออยู่มันรื้ออยู่แล้วยังไม่ได้ประกอบก็เลยเอา MAP sensor ไป test ก่อนกับคันที่ดีปรากฏว่าสตาร์ทติด อืมใช้ได้ใช้งานได้แสดงแสดงว่า MAP เบิกใหม่มาใช้งานได้ก็เลยถอดออกมา แล้วก็มาใส่ คันที่พังพอใส่กลับไปประกอบเสร็จ สตาร์ทอาการเดิม ก็เลยเฮ้ยอะไรวะ เอ้าทำไม คันนู้นมันติดปกติทำไมคันนี้ มันเป็นอาการเดิมก็คือสตาร์ทได้แต่เบิ้ลวอดวูบดับสตาร์ทเดินเบาได้เบิ้ลวอดวูบดับ ก็เลย มานั่งไล่กันใหม่ก็เลยเอา wiring wiring มาเปิดดูว่า อะไรยังไงก็เลยไปเจอไล่ wiring เจอว่าอ่า เซนเซอร์ตัวนี้ใช้ไฟห้าโวลต์ ใช้ไฟห้าโวลต์ปั๊บเซนเซอร์ตัวนี้ทำงานคู่กับเซนเซอร์ปีกผีเสื้อ อ่าก็เลยเช็คไฟที่ปีกผีเสื้อเช็คไฟปรากฏว่าไฟห้าโวลต์ไม่มีไม่มีมา แต่ค่าโอห์มของปีกผีเสื้อเวลาบิดค่าโอห์มมันกระดิก อ่าในเมื่อไฟห้าโวลต์ไม่มีมา ทำไมมันถึงไม่มาก็เลยเช็คสายไฟ ที่ตัวเซนเซอร์กับกล่องอ้าวสายไฟก็ไม่ขาดมันก็ยังตืดแสดงว่าสายไฟจากกล่องไปเซนเซอร์ไม่ขาด อ่าก็เลยมาไล่ก็เลยคราวนี้ก็เลยเช็คไฟที่กล่อง ปรากฏว่าไฟที่กล่อง ที่ต้องจ่ายห้าโวลต์ไปที่เซนเซอร์เนี่ยคือไฟมันไม่ออกจากกล่องเลยที่กล่องไม่มีไฟห้าโวลต์ออก ก็เลยเฮ้ย กล่องมัน เสียหรือวะ ในใจก็ไม่อยากคิดว่ากล่องมันจะเสียแต่ก็เช็คไฟห้าโวลต์ที่งัดเซนเซอร์ไม่มีไฟห้าโวลต์ที่ปีกผีเสื้อก็ไม่มี ก็เลย ยังไงดีจะทำยังไงดีโทรถาม พวกกันที่ศูนย์ที่เป็นช่างศูนย์อยู่ บอกอ่าก็อาจจะเป็นไปได้ที่กล่องเสียเพราะว่ามันไม่จ่ายไฟห้าโวลต์ ก็เอารถยกไปให้ศูนย์เช็คแต่คราวนี้ก็เออ ผมเลยอ่ะไหนๆถ้ากล่องมันเสียจริงๆมันซ่อมไม่ได้อยู่แล้วมันต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเปลี่ยนอย่างเดียวเท่านั้นก็เลยบอกเจ้าของว่าเดี๋ยวเจ้าของบอกงั้นซ่อมตามอาการดูลองซ่อมตามอาการดูก็เลยอ่าถ้างั้นเดี๋ยวผมลองซ่อมดูก็เลย ลองไล่ wiring กันใหม่ดูปั๊บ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  ก็เลยเจอ วิธีลักไก่มันก็คือ พวกเซนเซอร์เนี้ย มันใช้ไฟห้าโวลต์สายเส้นนี้มันใช้ไฟห้าโวลต์กับเซนเซอร์สี่ตัว สี่ตัวก็คือ MAP sensor MAP sensor เซนเซอร์ปีกผีเสื้อ อ่าขาเซนเซอร์ขาตั้งแต่เซนเซอร์ขาตั้งอ่ะอ่าที่ตัว Sportster มันไม่มีมันไม่มีแต่มันมีปลั๊กไปรออยู่แต่มันไม่มีตัวเซนเซอร์ให้ใช้ Sportster ไม่มีเซนเซอร์ขาตั้งแต่ตัวปลั๊กมีก็คือถ้าเกิดเราไปซื้อเซนเซอร์ขาตั้งมาเสียบมาใส่เนี่ยเสียบปลั๊กใช้ได้เลย แต่ตัวมันตัวมันมาจากโรงงานมันไม่มีให้มาแค่นั้นเองแล้วก็อีกตัวนึงก็คือเซนเซอร์วัดความเร็ว ที่ต้องที่มันใช้อยู่สี่ตัวแต่เมื่อเรารู้แล้วว่ามันใช้ไฟห้าโวลต์ และรู้วิธีลักไก่มันก็คือ ผมก็เลยไปเอา สายชาร์จโทรศัพท์มือถือเก่าๆที่หัวชาร์จมันพังแต่ตัวสายมันไม่พัง ก็เลยตัดหัวมันทิ้งแล้วเอาสายไฟ บวกลบมาจี้มิเตอร์ดูว่าพอเสียบปลั๊กไฟแล้วไฟสายออกเท่าไหร่อ่ะปลายสายออกห้าโวลต์ผมรู้มารู้ว่าไฟชาร์จมือถือมันใช้ไฟแค่ไฟออกเข้ามือถือแค่ห้าโวลต์ ก็เลยเอาไปจากที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือเสียบปลั๊กแล้วไปจิ้มต่อตรงเข้าเซ็นเซอร์เลยดำเข้าดำแดงเข้าแดง ปรากฏว่า มีไฟเข้าจริงๆห้าโวลต์เช็คปีกผีเสื้อบิดปุ๊บค่าโวลต์กระดิกทันทีเลยหนึ่งโวลต์สองโวลต์สามโวลต์สี่โวลต์อ้าวพอดึงพอ ลองสายออกบิดปีกผีเสื้ออ่ะโวลต์ไม่มีเพราะว่าไฟมันไม่มีห้าโวลต์จากกล่องเข้ามาโวลต์มันพอบิดปีกผีเสื้อโวลต์มันก็เลยไม่มีกลับไปแต่พอเอาที่ชาร์จมือถือเสียบปุ๊บ อ้าวมีเว้ยลองกดสตาร์ทดูอ้าวติดเฉยเลย แสดงว่าถ้าเราหาไฟห้าโวลต์จากที่ไหนก็ได้ในตัวรถ ไปให้มันโดยตรง มันก็ต้องสตาร์ทติดเพราะว่าเส้นสัญญาณกลับไปกล่องเนี่ยแสดงว่ากล่องมันก็ยังอ่านยังรับสัญญาณอยู่แต่แค่ไม่จ่ายไฟห้าโวลต์ไปที่เซนเซอร์พอไม่จ่ายไฟห้าโวลต์ไปที่เซนเซอร์เซนเซอร์มันก็ทำงานไม่ได้พอทำงานไม่ได้มันก็ส่งสัญญาณกลับกล่องไม่ได้มันก็สตาร์ทขี่ไม่ได้ พอเจอวิธีลักไก่วิธีนี้ปุ๊บใช้ไฟห้าโวลต์จากที่ไหนก็ได้ แต่คราวนี้ทั้งคันมันไม่มีไฟห้าโวลต์มีแค่เส้นนี้เส้นเดียวที่ออกจากกล่องห้าโวลต์แล้วมันไม่มีแล้วก็เลย ไป คิดวิเคราะห์ หาวิธีจนเจอว่าไปเจอพวกกันเข้ามาคอมเมนต์ก็เลยสะกิดใจเข้ามาคอมเมนต์ว่า อ่า ให้หาตัวแปลงไฟสิบสองเป็นห้าโวลต์ก็เลย ปิ้งขึ้นมา ก็เลยไปสั่งไปซื้อ ตัวแปลงไฟสิบสองเป็นห้าโวลต์ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นกล่องแปลงไฟสิบสองเป็นห้าโวลต์ ในตัวกล่องมันเคลมว่าป้องกันไฟช็อตป้องกันไฟย้อนกลับ ซึ่งแจ่มมากถ้าเกิดเซ็นเซอร์มันช็อตอีก ไฟมันก็ไม่ย้อนเพราะกล่องมันก็จะตัดซึ่งไม่ต้องกลัวย้อนเข้ากล่องแน่นอนก็เลยซื้อตัวนั้นมาใช้แล้วก็ ไปลักเอาไฟจากไฟหรี่ไฟหรี่เนี่ยเส้นไฟหรี่พอเส้นไฟหรี่ถ้าไม่เปิดสวิตช์ on เส้นไฟหรี่มันก็ไม่มีไฟแล้วพอเปิดสวิตช์ on ปุ๊บไฟหรี่ทำงานทันทีพอไฟหรี่ทำงานไฟสิบสองโวลต์ ผมก็เอากล่องมาต่อพ่วงเข้าไป ปุ๊บ ดำก็ลงกาวไฟเข้าสิบสองโวลต์ไฟออกก็จะเหลือห้าโวลต์ไฟออกก็ออกห้าโวลต์เช็คมิเตอร์เช็คออกห้าโวลต์จริงๆก็เลยเอามาต่อคร่อมกัน เสร็จปุ๊บเปิดสวิตช์กุญแจมาปุ๊บไฟออกมาห้าโวลต์จริงๆก็เลยเอาไปต่อเข้ากับสายขาวแดงที่กล่องแล้วก็ตัดขาวแดงที่กล่องออกเพื่อป้องกันไฟย้อนกลับ ก็ต่อตรงเข้า MAP sensor เลยแต่สายสัญญาณยังใช้ของเดิมก็คือ MAP sensor กับกล่อง พอเราต่อเข้าไปสตาร์ทติดเบิ้ลขาด อ่ะโอเค ลองสตาร์ทไปสักห้านาทีก็ยังไม่ดับ ก็เลยประกอบไปลองขี่ test มันขี่ได้บิดติดมือบิดได้ขี่ได้ปกติเหมือนรถไม่พัง ก็กลายเป็นว่าวิธีลักไก่นี้มันดันได้ผล ด้วย กล่องแปลงไฟสิบสองเป็นห้าโวลต์แต่พอไปขี่ปุ๊บเพราะตอนยกมาเนี่ยเราไม่ได้ขี่เราก็ไม่รู้ว่าไมล์มันขึ้นไม่ขึ้น พอไปขี่แล้วเข็มความเร็วไมล์ความเร็วไม่ขึ้น พอไม่ขึ้นแล้วก็เลยมาเช็คอีกทีนึงกลับบ้านมาเช็ค ก็เลยเจอว่าสายเส้นนี้มันทำงานกับเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่ตัวนี้แหละที่บอกว่าความเร็วด้วย ก็เลยมาเช็คดู ว่า มันยังไงเช็คไฟก่อนเอาไฟห้าโวลต์เข้าปกติ แต่พอ หมุนล้อ เส้นส่งสัญญาณกลับไม่ส่งกลับ ก็เท่ากับว่า ตัวเซ็นเซอร์วัดความเร็วมันเสีย มันไฟเข้ามาแต่ไฟไม่ออก ไม่ส่งสัญญาณออกกลับไป ก็อาจจะเป็นคันนี้ก็เลย คิดว่าอาจจะเป็นไปได้สาเหตุ อ่า มันน่าจะช็อตจากตัว MAP sensor ก็คือของเดิมที่ไม่เป็นอะไรเลยคือตัว MAP sensor มันช็อต พอช็อตปุ๊บ ไฟที่มันช็อตที่ตัว MAP sensor มันก็ย้อนไปกล่อง ปั๊บพอมัน ย้อนไปกล่องมันก็อาจจะมาช็อตที่ตัวเซ็นเซอร์ความเร็วด้วยแต่ดีที่ตัวปีกผีเสื้อมันไม่ช็อต เพราะในปีกผีเสื้อมันไม่มีวงจรเลยแต่ใน MAP sensor มันมีวงจรกับเซ็นเซอร์วัดความเร็วมันก็มีวงจรอยู่แต่ในตัวปีกผีเสื้อมันไม่มีวงจร มันเป็นแค่ ตัวบิด volume มันเลยไม่มีผลไม่ได้ช็อตจนขาด อ่าในเมื่อมันช็อตแล้ว test แล้วเลยไปเช็คดูไฟเข้าที่เซ็นเซอร์ความเร็วไฟเข้าห้าโวลต์แต่ไม่ออก คราวนี้ มันก็จะมีผลก็คือไมล์ไม่ขึ้นพอไมล์ไม่ขึ้นมันเป็นไงไมล์ไม่ขึ้นก็จะมีผลพวงตามไปที่ เอ บี เอส ในเมื่อไมล์ไม่ขึ้นความเร็ววัดความเร็วไม่ได้ เอ บี เอส มันก็จะทำงาน ไม่ได้แต่เบรกใช้งานได้ปกติแต่เวลาเป็น เอ บี เอส เนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่ส่งผลเพราะว่า มาวัดความเร็ววัดไม่ได้มันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราวิ่งอยู่ร้อยหก เอ บี เอส ก็คือวิ่งอยู่ร้อยหกสิบแล้วเรากำเบรกมันจะรู้เลยตอนนี้เราวิ่งอยู่ร้อยหกสิบมันจะปล่อยแรงดันเท่าไหร่มันจะคำนวณของมันในกล่อง วิ่งอยู่ร้อยยี่เรากำเบรก ปุ๊บมันก็จะปล่อยแรงดันของมันแค่ร้อยตามความเร็วแต่ในเมื่อมันความเร็วไม่ทำงาน เอ บี เอส มันก็จะไม่อ่านค่า แต่มันใช้งานเบรกได้ปกติแล้วคราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือ ไมล์รวมไมล์ระยะทางรวมมันก็จะไม่ขึ้น สมมติมันอยู่ที่หนึ่งพันวิ่งไปอีกร้อยโลมันก็ยังหนึ่งพันเพราะมาตรวัดความเร็วไอ้เซ็นเซอร์วัดความเร็วมันไม่ทำงาน แต่คราวนี้ กล่อง นี้เนี่ยมันพังแต่มันพังในส่วนที่ มันไม่ใช่ระบบ มันเป็นระบบจุดระเบิดเนี่ยแต่มันพังในส่วนที่ มันดันมีวิธีลักไก่ได้ผมก็เลยซ่อมให้เขาตามอาการไปแต่คราวนี้ สรุปง่ายๆครั้งนี้ แล้วเซนเซอร์น่าจะช็อต ก่อนแล้วก็ไปกล่องแล้วกล่องก็น่าจะรวมน่าจะช็อต ไปที่ตัว เซนเซอร์ความเร็วด้วยมันก็เลยทำให้พังทำให้ถึงเพิ่งมารู้ทีหลังเพราะว่าตอนทำเสร็จแล้วไปขี่คราวนี้รู้ได้ยังไงเดี๋ยวจะพามาดูวิธี เช็ค เซนเซอร์วัดความเร็วว่ามันเสียหรือไม่เสียมามาดูกัน